นะครับวันนี้นะครับพี่มิกกี้นะครับจะพาน้องๆนะครับไปดูโจทย์นะครับ A-Level Math สองในเรื่องดอกเบี้ยทบต้น ครับวันนี้นะครับพี่มิกกี้นะครับจะพาน้องๆนะครับไปดูโจทย์นะครับ A-Level Math สองในเรื่องดอกเบี้ยทบต้นและมูลค่าของเงินกันนะครับนี่ข้อนี้เลยนะครับอ่าซึ่งดอกเบี้ยทบต้นและมูลค่าของเงินเนี่ยก็บอกได้เลยนะครับว่าเป็นเรื่องที่ใหม่มากๆนะครับใหม่ที่สุดเลยเนาะนะครับเพิ่งเพิ่มมาไม่นานนี้เองนะครับซึ่งแนวโจทย์เนี่ยก็หาดูได้ค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยพี่มิกกี้นะครับจะเอามาให้น้องๆครับชำแหละดูกันให้เห็นไปเลยนะครับว่าดอกเบี้ยทบต้นเนาะหรือว่ามูลค่าของเงินนะครับเราจะสามารถทำโจทย์ยังไงนะครับต่อให้มันเป็นเรื่องใหม่แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรเลยนะครับเพียงแค่น้องทำสามขั้นตอนง่ายๆเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูโจทย์กันเลยข้อนี้นะครับโจทย์บอกว่านะครับในวันที่หนึ่งเนาะมีนาคมนะครับซื้อโทรศัพท์มาราคาเท่านี้นะครับแล้วก็จ่ายเงินดาวไปนะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ อ่าแล้วก็ที่เหลือเนาะเอามาผ่อนนะครับผ่อนชำระส่วนที่เหลือเท่าๆกันนะครับเป็นเวลาสองปีนะครับแล้วก็คิดดอกเบี้ยเนาะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับอยากถามว่าต้องผ่อนชำระงวดละกี่บาทนะครับอ่ะอันนี้ก็คือคำถามของโจทย์เนาะอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของมูลค่าของเงินเนาะการซื้อของนะครับเราผ่อนไปเนี่ยเงินมันมีมูลค่าเท่าไหร่นั่นเองนะครับสามขั้นตอนง่ายๆนะครับสำหรับการทำโจทย์เรื่องนี้เนาะดอกเบี้ยและมูลค่าของเงินนะครับเรามาดูกันเลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับนี่อันนี้นะครับขั้นตอนที่หนึ่งนะครับเราจะทำการหานะครับจำนวนงวดและอัตราดอกเบี้ยนะครับอ่าซึ่งอัตราดอกเบี้ยเนี่ยขอเน้นอย่างหนึ่งนะครับว่าอัตราดอกเบี้ยเนาะไม่ใช่ทั้งหมดที่โจทย์ให้มานะครับทั้งหมดที่โจทย์ให้มาเนี่ยมันเป็นแค่ตัวหลอกนะครับสิ่งที่เราต้องหาจริงๆนะครับก็คืออัตราดอกเบี้ยนะครับที่เป็นต่องวดเท่านั้นอัตราดอกเบี้ยต่องวดเนาะนะครับหลายคนอาจจะงงนะครับว่างวดเนี่ยคืออะไรนะครับงวดก็คือจำนวนครั้งเนาะจำนวนครั้งที่เก็บนะครับหรือว่าที่คิดเงินนั่นเองนะครับอ่ะลองดูเนาะนะครับอันดับแรกเลยนะครับเราหางวดนะครับหางวดนะครับมันมีกี่งวดเอ่ยนะเราก็ดูนะครับว่าเขาผ่อนกี่ปีเนี่ยเขาผ่อนเป็นเวลาสองปีถูกไหมครับนี่ผ่อนสองปีนะครับโดยที่ผ่อนชำระทุกเดือนถูกไหมผ่อนทุกเดือนนะครับเป็นเวลาสองปีนะครับผ่อนทุกเดือนเป็นเวลาสองปีนะครับแสดงว่าเขาผ่อนไปกี่เดือนอ่านี้เราก็ต้องรู้เนาะว่าหนึ่งปีมีสิบสองเดือนใช่ไหมเขาผ่อนสองปีก็จะเป็นนะครับอ่าสองปีเนาะแล้วก็คูณด้วย สิบสอง เดือนนั่นเองนะครับหรือว่าเท่ากับ ยี่สิบสี่ เดือนนะครับหมายความว่าเราต้องส่งเงินนะครับให้ร้านค้าเนาะ ยี่สิบสี่ เดือนหรือว่า ยี่สิบสี่ งวดนั่นเองนะครับอ่านี่ก็คือส่วนแรกเนาะหาง่ายๆเลยนะครับส่วนที่สองนะครับอัตราดอกเบี้ยนะครับอ่าอัตราดอกเบี้ยเนาะที่เป็นต่องวดนะครับหายังไงนะครับง่ายๆเลยนะครับสิ่งสำคัญที่น้องเคยทำมาตั้งแต่ประถมแล้วนะนั่นก็คือการเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับโอเคเทียบบัญญัติไตรยางศ์ทำยังไงนะครับก็ง่ายๆตรงๆเลยนะครับโจทย์ให้มานะครับอันไหนที่เป็นอัตราดอกเบี้ยนี่ไงอันนี้นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับสิบห้าเนาะอ่ะอันนี้ครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อปีเนาะต่อปีก็คือสิบสองครั้งอ่าอันนี้ก็คือสิบสองครั้งนะครับต่อปีเนี่ยมันคือสิบสองครั้งถูกไหมเอ่ยสิบสองครั้งรวมกันได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราอยากได้แค่หนึ่งครั้งอ่ะอยากได้แค่ครั้งเดียวทำไงครับก็เอาไปหารสิบสองเลยนะครับเนาะเราก็จะคิดนะครับเป็นเท่ากับนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหารด้วยสิบสองเนาะนะครับแล้วก็กลายเป็นต่องวดนะครับนะเป็นต่อเดือนแทนนั่นเองนะครับอันนี้นะครับเราก็จะได้ออกมาเนาะคิดเลขนิดนึงนะครับมันก็จะเท่ากับนะครับอ่า หนึ่งจุดสองห้า พอดีนะครับ หนึ่ง ห้า หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะครับนะครับแต่ว่าเท่านี้ยังไม่เสร็จนะครับ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะครับหมายความว่าหนึ่งร้อยบาทเนาะหนึ่งเดือนเราจะเสีย หนึ่งจุดสองห้า บาทนะครับเนาะมูลค่าของมันจะเพิ่มเป็น หนึ่งจุดสองห้า บาท หนึ่งร้อย จะกลายเป็น หนึ่งร้อยหนึ่งจุดสองห้า บาทนะครับสิ่งที่สำคัญเนาะเราจะต้องคิดอัตราการเพิ่มของมูลค่าเงินด้วยอ่าหมายความว่าจากร้อยนะครับคิดดอกเบี้ยเสร็จปุ๊บเอามารวมกันเป็นเท่าไหร่นั่นก็คือมูลค่าเนาะมันก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็บวกด้วยไอสิ่งที่เราหามานี่แหละนะครับ หนึ่งจุดสองห้า นะบวกไปเลยนะครับบวกไป หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งก็คือหนึ่งร้อยกับหนึ่งเนาะแล้วก็จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับเราก็แปลงนะครับให้เป็นอ่าเป็นเอาเปอร์เซ็นต์ออกเนาะก็คือหารร้อยไปนะครับหารร้อยไปนะครับก็จะได้เป็นเท่ากับนะครับ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งสองห้า เท่านั่นเองอ่าอันนี้นะครับติดไว้ก่อนนะครับติดไว้ก่อนเท่านี้นะครับพอมีเท่านี้เนาะต้องสังเกต choice นะครับข้อไหนที่เป็น หนึ่งจุดหนึ่งห้า เนี่ยก็คือเอา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาใช้เนาะเอา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาใช้ครับเนี่ยพวกนี้เป็น choice หลอกนะครับน้องสามารถตัดทิ้งออกไปได้เลยนะครับอันนี้เนี่ยตัดออกไปได้เลยไม่เอาเนาะมันหลอกแน่ๆเราจะเอาสามข้อที่เหลือนะครับนี่ขั้นแรกก็ตัดไปแล้วสองข้อเนาะมาดูขั้นที่สองนะครับขั้นที่สองเนี่ยง่ายมากเลยนะครับเนาะก็คือเราจะทำการเขียนนะครับเขียนกระแสเงินเนาะเขียนกระแสเงินหมายความว่าอะไรเราจ่ายไปเท่าไหร่เดือนไหนเนาะเราออมเงินเพิ่มหรือฝากเงินเพิ่มเดือนไหนฝากไปเท่าไหร่นะครับเราก็เขียนเขียนมานะครับเป็นกระแสเนาะเขาเรียกว่ากระแสเงินนะครับวิธีการเขียนนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับเราจะมีเป็นเส้นตรงแล้วกันเนาะเป็นเหมือนกับไทม์ไลน์ประวัติศาสตร์ของเรานะครับนี่ลักษณะแบบนี้เลยเนาะขีดแรกนะครับขีดแรกก็เป็นอันเริ่มต้นนะครับโอเคเนาะเริ่มต้นนะครับเราฝากเท่าไหร่ อ่าเราซื้อของไปเท่าไหร่เนาะหรือว่าเรายืมเงินเพื่อนอะไรเงี้ยไปเท่าไหร่นั่นเองนะครับต่อมานะครับขีดถัดมาตรงนี้นี่ตรงนี้นะครับอันนี้เป็นงวดที่หนึ่งอ่างวดที่หนึ่งนะครับหมายความว่าเฮ้ยฝากเงินต้นไปแล้วหนึ่งร้อยบาทมางวดที่สองอ่ามางวดที่หนึ่งเนาะเริ่มคิดดอกเบี้ยแล้วครับเริ่มหาเงินให้เราแล้วเนาะคิดมูลค่าเพิ่มให้เราแล้วนะครับเนาะอ่าอันนี้ก็เป็นงวดแรกนะครับก็คือเป็นครั้งแรกที่คิดดอกเบี้ยนั่นเองนะครับตรงนี้เนาะเป็นครั้งแรกที่คิดดอกเบี้ยนะครับอ่าหรือว่าคิดมูลค่าของมันนะครับจากนั้นก็ทำเหมือนกันเนาะถัดมาก็เป็นงวดที่สองนะครับอ่าแล้วก็เขียนต่อไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยก็พี่ขอใช้เป็นจุดๆๆแล้วกันเนาะและอันสุดท้ายนะครับอันสุดท้ายนี่เนาะอันสุดท้ายก็คือเราผ่อนกี่งวดอ่าเราจ่ายเงินเนาะเราฝากเงินไปทั้งหมดกี่งวดนี่นะครับนี่เราทำยี่สิบสี่เดือนคือยี่สิบสี่งวดอันสุดท้ายก็จะเป็นงวดที่ยี่สิบสี่นะครับเออง่ายๆแบบนี้เลยจากนั้นก็ไปใส่จำนวนเงินนะไปใส่จำนวนเงินจำนวนเงินใส่อะไรบ้างซื้อนะครับซื้อโทรศัพท์ สองหมื่นห้าพัน นะครับการซื้อคือเราเสียหรือเราได้เงินเนาะเราเสียเงินนะครับถูกไหมเอ่ยการซื้อคือเราเสียเงินนะครับเงินของเราก็จะต้องติดลบนะครับเงินของเราติดลบนะครับนะเราก็ใส่ลบไปเนาะอันนี้คือการซื้อนะครับการซื้อเงินของเราก็ใส่ติดลบไปแต่ระวังนะครับก่อนผ่อนเนี่ยเราไม่ได้ผ่อน สองหมื่นห้าพัน นะเราจ่ายเงินไปแล้ว สิบสองเปอร์เซ็นต์ นี่นะครับเน้นตัวใหญ่ๆเลยนะครับระวังนะครับระวัง สิบสองเปอร์เซ็นต์ นี้ไม่ใช่ดอกเบี้ยแต่เป็นเงินที่เราจ่ายไปแล้วน้องก็คือร้อยนึงเนี่ยเราจ่ายไปแล้วสิบสองเราจะผ่อนแค่แปดสิบแปดอ่านึกออกเนาะนะครับเราไม่ได้จ่ายเต็มๆหนึ่งร้อยนะครับตรงนี้เราผ่อนไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับอ่าเราจ่ายไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนาะก็คิดออกมานะครับขอคิดไว้ข้างบนแล้วกันนะครับเนาะก็คืออ่ะจ่ายไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะเท่ากับนะครับสิบสองส่วนร้อยนะครับแล้วก็คูณด้วย สองหมื่นห้าพัน บาทซึ่งก็คือเท่ากับ สามพัน บาทนะครับหมายความว่าเรายังเหลือยอดอีกเนาะใช่ไหมเนี่ยเราเพิ่งจ่ายไป สามพัน แต่ว่าเราต้องจ่ายทั้งหมด สองหมื่นห้าพัน เราเหลือยอดอยู่ สองหมื่นสองพัน นะครับงั้นเนี่ยครั้งแรกนะครับจ่ายไว้ก่อนเนาะตรงนี้ สองหมื่นสองพัน นะครับแล้วก็ติดลบไว้เออแบบนี้เลยนะครับเริ่มต้นเนาะเราติดไว้ก่อน สองหมื่นสองพัน แล้วค่อยมาจ่ายเพิ่มอ่าดังนั้นเนี่ยอันไหนที่เป็น สองหมื่นห้าพัน นะครับตัดทิ้งได้เลยเนาะเนี่ย สองหมื่นห้าพัน นะครับไม่เอานะตัดทิ้งไปเลยนะครับเฮ้ยเหลือสองข้อแล้วเนาะถ้าใครถึงตอนนี้เนี่ยจะเดาก็อาจจะเดาได้นะครับแต่ว่าอันนี้ก็มาดูเพิ่มเนาะว่าจะตอบข้อไหนกันแน่ต่อมานะครับงวดที่หนึ่งเขาบอกว่าผ่อนเท่ากันทุกเดือนนะครับก็คือนั่นแหละสิ่งที่เราจะหานะครับว่าเราผ่อนไปเท่าไหร่ใช่ไหมนะครับแต่ว่าเราไม่รู้อ่ะเราไม่รู้ว่าผ่อนเท่าไหร่ทำไงดีนะครับอันไหนที่ไม่รู้แต่ต้องใช้สมมุติเป็นตัวแปรเลยครับสมมุติเป็นตัวแปรไปเลยนะครับก็คือสมมติว่าเราใส่ไป r บาทเนาะก็คือ r อาจจะเป็นหนึ่งร้อยก็ได้เดี๋ยวเราไปแก้สมการที่หลังนะครับอาจจะเป็นสิบบาทเงี้ยบาทงวดละสิบบาทอะไรเงี้ยเราไม่รู้เนาะเราใส่ r ไปก่อนนะครับงวดที่สองก็เหมือนกันใส่ r เข้าไปนะครับเนาะใส่เข้าไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับโอเคแต่ว่าเวลาใส่เนาะก็ดูดีๆนะครับเขาบอกว่า ชำระเนาะชำระเงินนะครับทุกสิ้นเดือนนะครับทุกสิ้นเดือนเนี่ยหมายความว่าตอนเริ่มต้นเราไม่ได้ชำระเนาะเราชำระแค่ไอ้ส่วน สามพัน เมื่อกี้ดังนั้นอันแรกเนี่ยไม่มี R นะครับแต่ถ้าเขาบอกว่าชำระทุกต้นเดือนหมายความว่าเริ่มต้นปุ๊บใส่ R ไปอีกเออมันก็จะไม่เหมือนกันนะก็ระวังดีๆนะครับตรงนี้อ่าทีนี้พอได้แบบนี้แล้วนะครับเสร็จแล้วขั้นที่สองเขียนกระแสเงินแค่นี้แหละนะครับโอ้โหโคตรจะง่ายเลยเนาะโอเคนะครับต่อมาขั้นที่สามนะครับขั้นที่สามเนาะขั้นที่สามก็คือการคำนวณนะครับคำนวณมูลค่านะครับคำนวณมูลค่าเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรเลยนะนะครับจริงๆมันคืออนุกรมนะครับอนุกรมเรขาคณิตเนาะซึ่งน้องๆนะครับก็จะต้องทราบสูตรนะครับของอนุกรมเรขาคณิตนะครับเป็นยังไงมาดูกันนะครับโอเคเนาะเราก็จะต้องดูเงินทั้งหมดนะครับเงินทั้งหมดของเราเนาะนี่นะครับตั้งแต่เริ่มนะครับจนถึงสิ้นสุดเราเริ่มติดหนี้ไว้ สองหมื่น สิ้นสุดเงินของเราเป็นเท่าไหร่ครับสิ้นสุดคือการผ่อนหมดถูกไหมครับสิ้นสุดคือการผ่อนหมดแสดงว่าเงินของเราเป็นหมดเลยก็คือเป็นเป็นศูนย์นะครับเงินเป็นศูนย์ถูกไหมครับอ่าอันนี้เนาะคือผ่อนหมดนะครับผ่อนหมดเนาะเงินก็จะต้องเป็นศูนย์นะครับนะอันนี้นะครับก็คือเงินเป็นศูนย์ดังนั้นเราก็เขียนไว้เลยนะครับก็คืออ่ะศูนย์นะครับจะเท่ากับทีนี้ตัวแรกนะครับลบ สองหมื่นสองพัน นะครับแต่ว่าเราจะต้องคูณดอกเบี้ยด้วยนะอันนี้นะครับอย่าลืมคูณดอกเบี้ยนะครับอย่าลืมนะครับคิดดอกเบี้ยโอเคคิดดอกเบี้ยคิดไงอ่ะนี่ไงครับเราฝากไว้เดือนที่ตอนเริ่มต้นถูกไหมผ่านไปหนึ่งงวดนะครับนี่คิดดอกหนึ่งครั้งอ่าทันเนาะนะครับของ สองหมื่นสองพัน นะครับคิดดอกหนึ่งครั้งผ่านไปงวดที่สองก็เป็นสองครั้งนะครับผ่านไปงวดที่สามก็เป็นสามครั้งผ่านไปเรื่อยจนงวดที่ยี่สิบสี่ก็คือคิดดอกยี่สิบสี่ครั้งนั่นเองนะครับเราก็จะเอาไอ้จำนวนเงินเท่าเนี่ยอ่านึกออกเนาะก็คือครั้งหนึ่งนะครับเงินจะมีค่าเป็นเท่านี้เท่านะครับเราก็เอาตัวนี้แหละมานะครับก็คือคูณเข้าไปนะครับนี่ใช้สีเขียวแล้วกัน หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งสองห้า นะครับแล้วก็ยกกำลัง ยี่สิบสี่อ่าแค่นี้เลยนะครับคิดดอกยี่สิบสี่ครั้งก็ยกกำลังยี่สิบสี่ครั้งไปนะครับต่อมานะครับตัวที่สองอ่ะบวกด้วย R ถูกไหมแต่ R คิดดอกกี่ครั้งมันเริ่มตรงนี้ถูกป่ะแสดงว่างวดแรกคุณได้ไหมไม่ได้เนาะเพราะเขาคิดดอกเบี้ยแล้วคุณเพิ่งไปฝากตังค์เนี่ยอันแรกไม่ได้นะครับดังนั้นจากยี่สิบสี่ครั้งเป็นไงก็จะเหลือแค่ยี่สิบสามครั้งถูกไหมครับเราก็ทำเหมือนเดิมเนาะแต่ว่าคูณด้วยยี่สิบสามครั้งนั่นเองนะครับก็คือคูณด้วย หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งสองห้า เนาะแล้วก็ยกกำลังยี่สิบสามนะครับแล้วก็ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับเนาะจนถึงตัวสุดท้ายนะครับก็เป็น R นะครับงวดที่ยี่สิบสี่เนี่ยไม่ได้คูณอะไรแล้วเนาะเพราะว่าผ่อนสุดท้ายไม่ได้คิดดอกเบี้ยแล้วเงินหมดพอดีนะครับโอเคนะครับซึ่งน้องๆจะเห็นนะครับว่าส่วนนี้เป็นไงเนี่ยเลขานะครับตรงนี้นะครับอันนี้เป็นอนุกรมเรขาคณิตนะครับเนาะซึ่งเราสามารถใช้สูตรได้นะครับก็อ่ะขอย้ายข้างแก้สมการนิดหนึ่งนะครับเอาตรงนี้มาเนาะนะครับอ่ะย้ายข้างมาเลยนะครับเราก็จะได้ว่า สองหมื่นสองพัน นะครับแล้วก็เมื่อกี้คูณด้วย หนึ่งจุด ศูนย์หนึ่งสองห้า นะครับยกกำลังยี่สิบสี่นะครับจะเท่ากับนะครับสูตรอนุกรมเลขาตัวนี้เนาะน้องก็จะต้องจำได้นะครับก็คือ เอ หนึ่ง นะครับ เอ หนึ่ง ก็คือตัวแรกนะครับอัตราส่วนตัวนี้มันค่อยๆลดลงเรื่อยๆนะถ้ามองอย่างนี้เนี่ยอาจจะมองยากนิดหนึ่งนะครับมีวิธีง่ายกว่านี้ก็คือเราสามารถมองอันนี้นะครับนี่มองนะครับเป็น เอ หนึ่ง นี่ตัวนี้เป็น เอ หนึ่ง นะครับแล้วก็ย้อนกลับไปนะครับตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายนะครับเราผ่อนยี่สิบสี่งวดดังนั้นตัวนี้ก็จะเป็น เอ ยี่สิบสี่ นั่นเองอ่าง่ายๆแบบนี้เลยนะครับโอเคทีนี้เรารู้แล้วเนาะเราก็มาใส่สูตรกันดีกว่านะครับอนุกรมเลขานะครับก็คือ เอ หนึ่ง เนาะก็ใส่มานะครับ R นะครับคูณด้วยหนึ่งนะครับลบ R เนาะก็คือ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งสองห้า กำลัง n นะครับ n ก็คือยี่สิบสี่ครั้งเนาะแล้วก็หารด้วยนะครับหนึ่งลบ r นะครับก็คือหนึ่งลบด้วยหนึ่งอ่าจุดศูนย์หนึ่งสองห้านั่นเองจากนั้นเนาะน้องอยากได้ r นะน้องอยากได้ r นะครับย้ายไปตัวไหนที่ไม่ใช่ย้ายไปนะครับเราก็จะได้ว่า r นะครับก็จะเท่ากับ สองหมื่นสองพัน นะครับขอสลับข้างนิดนึงเนาะแล้วก็คูณด้วย หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งสองห้า นะครับยกกำลังยี่สิบสี่ตัวนี้นะครับอยู่ข้างล่างเอาขึ้นมาข้างบนนะครับเป็นอ่าหนึ่งลบด้วย หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งสองห้า นะครับแล้วก็หารด้วยครับหารด้วยข้างล่างเนาะอันนี้นะครับอยู่ข้างบนย้ายลงมาข้างล่างเป็นหนึ่งนะครับลบด้วย หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งสองห้า กำลังยี่สิบสี่นั่นเองนะครับเนี่ยอันนี้ก็เป็นคำตอบของเราเนาะนะครับตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้เป็นคำตอบของเราแต่ดูดีๆนะครับดูดีๆเนาะสังเกตนะครับว่าอุ้ยมันไม่มีช้อยไหนเลยอ่ะพี่เนี่ยไม่มีอ่ะมีแค่ สองหมื่นสองพัน กำลังยี่สิบสี่ก็ไม่มีถูกป่ะมีแต่กำลังลบยี่สิบสี่อ่ะอ่าลบยี่สิบสี่ทำไงง่ายๆเลยนะครับนี่น้องมีตัวนี้ถูกไหมครับหารด้วยตัวนี้ตลอดนะครับเนี่ยหารด้วยก้อนนี้ตลอดนี่นะครับหารด้วยตลอดนะครับน้องลองหารดูนะครับเอาไปหารทั้งข้างบนและข้างล่างเนาะตัวนี้จะหายไปนะครับตัวนี้จะกลายเป็นยกกำลังลบยี่สิบสี่ถูกไหมครับแล้วตัวนี้ก็กลายเป็นหนึ่งเนาะซึ่งมันจะตรงกับข้อนี้พอดีนะครับนี่อันนี้เนาะนะครับโอเคน้องก็จะได้คำตอบออกมานะครับง่ายๆแบบนี้เลยอ่าอย่าลืมนะครับสามขั้นตอนง่ายๆขั้นตอนแรกนะครับหาจำนวนงวดแล้วก็อัตราดอกเบี้ยเนาะแล้วก็รวมถึงมูลค่าของเงินที่เพิ่มขึ้นด้วยสองนะครับมาเขียนกระแสเงินเราได้เท่าไหร่เราจ่ายไปเท่าไหร่จ่ายกี่ครั้งและสุดท้ายนะขั้นที่สามก็คือคำนวณมูลค่าของมันนะครับเป็นเงินเท่าไหร่ใช้อนุกรมเลขาคณิตน้องก็จะสามารถแก้สูตรดอกเบี้ยทบต้นหรือมูลค่าของเงินได้ง่ายๆเลยนั่นเองนะครับ